นะคะ นี่ วันนี้พี่เอาผักเป็ดมาโชว์นะคะปลูกไว้ให้เป็ดนะคะ ตอนนี้ปลูกนิดหน่อยเริ่มได้นิดหน่อยเองนะคะ นี่คือเด็กเป็ด3ตัวของพี่นะคะ โอ้โอ้โอ้กลัวลูกไก่นะคะ อาเล็กเซีย เช้าเช้าแบบนี้นะคะ สักประมาณ10 โมงนะคะ ตอนนี้ เด็กๆเริ่มหาที่นอนที่หลับที่นอนกันแล้วนะคะ อันนี้คือเจ้าเด็ก 2 เดือนของเรานะคะ อันนี้ตัวเมียค่ะ นี่ตัวเมีย คาดว่าอีกสักเดือนกว่าๆตัวเมียน่าจะไข่ให้แล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ โคเอ เห็นไหมจำโคเอได้ไหมครับ โคเอตัวที่น้องเดินไม่ถนัดนะคะ ตอนนี้น้องได้2 เดือนแล้วเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว สังเกตรอบๆล้าวเรานะคะ จะมีขนเป็ดเต็มหมดเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เริ่มผัดขนกันนะคะ แต่ตัวแม่เขาก็ยังไข่ให้ตามปกตินะคะ ตัวแม่เขามี2ตัว มาเยี่ยมพี่อ้วนกันนะ ไก่น่าจะไข่นะเพิ่งไข่เสร็จนะ นี่ค่ะ แก๊งเจ้าอ้วนนะคะ สถานการณ์ของเรา คงที่มากนะคะ ตอนนี้ตอนกลางวันเราก็เอาน้ำเย็นๆนะคะ มาใส่ให้กินนะคะ ตอนไปช่วงบ่ายๆช่วงนี้ก็กินน้ำอุณหภูมิปกติไปก่อนนะคะ เช้าๆนี่อากาศไม่ร้อนนะคะ แต่ก็มีข่าวกรมอุตุออกมานะคะ ว่าวันที่7ถึงวันที่9จะมีพายุหนัก เดี๋ยวพี่ดูอีกทีนะคะ ว่าลูกเป็ดพี่นะคะ จะอยู่ยังไง <laughs> ถ้าเป็นพายุหนัก แต่พี่จะเอามุ้งครอบไว้แหละ ให้ฝนเปียกมุ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วกลางวันก็มาตาก <laughs> เป็นการซักมุ้งไปในตัวนะคะ มาเล่นน้ำนะครับ นี่นะคะ3ตัวของพี่นะคะ เจ้านี่ทำท่าจะใหญ่เหมือนเจ้าอ้วนอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อิมานูเอลนะคะ ขนกำลังขึ้นเต็มท้องเลยค่ะ ขนแบบ เขาผัดขนไง แล้วตรงท้องเขาเริ่มมีขนใหม่ๆขึ้นมานะคะ อิมานูเอล แก๊งนี้ก็จะไม่เชื่องเหมือนแก๊งเจ้าอ้วนนะคะ เชื่องน้อยกว่านิดนึงนะคะ แต่ก็อุ้มได้จับได้นะคะ แต่ก็ ไม่เดินมาหาเหมือนพวกเจ้าอ้วนนะ เพราะว่าแก๊งนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาได้จับเขา ถ้าเป็นแก๊งเจ้าอ้วนนี่คือเขาจะเดินมาหาเลยนะคะ ไปนะเขาอยู่ด้วยกันกับ แม่เป็ดได้นะคะไม่ทะเลาะกัน ดูแดดสิ แดด10 โมงนะคะเนี่ย มานี้นะคะ เจ้าเหลืองนี่ก็ป่วยอยู่นะคะ เนี่ยหน้าออกจะซีดกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ พี่ฉีดยาให้2 ครั้งละ คืออาการของเขาคือ ซึมนะคะ ยืนซึมหลับอย่างเดียว แม้แต่ตอนกลางวันนะคะ พี่ว่าเจ้าเหลืองนี้น่าจะไม่ชอบพัดลมที่พี่เปิดให้แน่นอนนะคะ จะแพ้พัดลมหรือเปล่า พี่ก็เลยว่า เปิดให้แค่ช่วงหัวค่ำนะคะ เปิดสัก3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาปิด เพราะว่าถ้าเปิดทั้งคืนอย่างเงี้ย ลมโกรกเขานะคะ เจ้าเหลืองนี่คือแบบ ยืนหน้าซีดเลยค่ะ เดี๋ยวมีคนแอบจะแกล้งเด็กนะคะ มาแอบดูเด็กนะคะ นี่มาแอบดูเขานะ โผล่หน้ามานะคะ เจ้าทางนี้ค่ะ แอบนะคะแอบอย่าเดินมาใกล้ๆนะคะเอาปากออกมาจิกมับเลยนะคะเนี่ย ไม่ชอบเด็กๆนะคะ เนี่ยโคเอนะคะขึ้นไม่ได้น่าสงสารไหมขึ้นได้ค่ะบางทีเขาขึ้นได้แต่บางทีเขาลงยาก เหมือนโอ่งเราจะน้ำรั่วน้ำซึมออกนะคะเนี่ยดูแล้ว ตรงโคเอน่ะมีรอยเหมือนน้ำซึมเดี๋ยวดูสิ ใช่ไหมหรือว่าน้ำซึมจากข้างล่าง แต่ถ้ามันซึมไม่รั่วเลยก็โอเคนะคะน่าจะเป็นซึมนะคะ นิดหน่อยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวใช้ทรายมาปิดเอา โคเอขึ้นสิลูกลงไปเล่นน้ำค่ะ เดี๋ยวก็ลง พุงนี่ห้อยทุกตัวเลยนะคะเมื่อเช้ามีปลาสับด้วยนะคะอาหาร พุงห้อยทุกตัวเลยโคเอ๊ะอย่าโดดลงไปเนอะโดดละโดดละ เนี่ยค่ะตากแดดกันได้นะคะพวกเป็ดเนี่ย แต่พี่ไม่ค่อยอยากให้เขาตากแดดสักเท่าไหร่ น้ำเริ่มนะคะวันที่2ที่3แล้วน้ำก็เริ่มจะเปลี่ยนสี เลี้ยงไว้สัก 2-3 ตัวกำลังดีนะคะเพราะว่า ไม่เหม็นนะคะถ้าใครจะเลี้ยงเป็นดูเล่นนะคะ ไม่เหม็นสาบไม่สกปรกนะคะเอี่ยมสะอาดดีค่ะ โดนเลยค่ะ คุยคุยคุย <laughs> ขาวจั๊วะเลยค่ะแล้วก็ไม่เหม็นจริงๆอุ้มเล่นได้นะคะ แล้วก็ไม่ถ่ายแบบ จนเยอะมากอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ่ายมาก็เป็นแค่เป็นอาหารที่เขาทาน กับผักนะคะ จะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยเพราะพี่ใส่ผักไปทุกงวดนะ ในอาหารเขาเนี่ย โชคดีหน่อยนะคะพวกนี้ได้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นโรงเรือนที่เป็น หลังคาอย่างเดียวอย่างเงี้ยน่าจะร้อนนะคะ เนี่ยพัดขนกันนะคะ เนี่ยถ้าอยู่แต่ในโรงเรือนแบบนี้น่าจะร้อนนะคะ แต่นี่พี่ทำโรงเรือนไว้ให้เป็นตาข่ายแบบนี้นะคะให้ไม่ร้อน แต่นอนกลางคืนอย่างเดียวนะคะ สาวไก่นะคะ มานั่งตรงที่ ทรายเปียกน้ำเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันน่าจะเย็นดี แล้วก็เตรียมน้ำให้เขาเล่น ตอนนี้พื้นของเรานะคะ จะมีใบไม้ทับตลอดทั้งวันนะคะ ใบไม้จะร่วงตลอดทั้งวันเลย เพราะว่ามีลมพัดมาแบบนี้นะคะ ใบมะม่วงจะร่วงทั้งวันเลยนะคะ
You can read my mind. When you look at me with those eyes, I'm speechless. Standing there in that dress.
อันนี้นะคะ เราลองเด็ดมาให้นะคะ ว่าเขาจะชอบกินกันไหม อุ๊ย หล่นไปแล้วนะคะ โน่นขโมยไปแล้วนะคะ หนึ่งช่อนะคะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวขอเอาอันนี้กันค่ะ อันไหนขโมยนะคะ สาวๆชอบนะคะ เด็กเป็ดไม่มาเลย อ่ะ จูเลีย อ่ะ จูเลีย ไก่ชอบนะคะ เอมม่า เอมม่าไม่ได้เลยนะคะ เอมม่าช้ากว่าเขาเสมอนะคะ แม้ว่าจะแข็งแรงดีแล้วก็ยังช้ากว่าเขานะคะ ทำมึนๆงงๆ เหลืองอะ เหลืองป่วยอยู่นะคะ 2-3 วันละ จะทำ ปกติเนี่ยเขาจะกินเก่งแล้วแหละ ป่วยรายวันของพี่นะคะ น่าจะไม่ชอบพัดลมไอ้เจ้าเหลือง ไอ้เจ้าตัวเหลืองของพี่นะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยชอบอันที่เราถือนะคะ อันที่หล่นไปไม่กินด้วยนะ มาเอานี่ อันนี้มาค่ะ อ่ะ อ๋อ มันจิกง่าย อ๋อ เดี๋ยวรู้ละ เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้ดีกว่า ทำที่แขวนผักให้กินดีกว่าเนาะ ใช้ลวดทำ เอาผักมาแขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะกินง่าย โอ้ย กินหมดเลยนะคะ <laughs> ก้านเกินก็กินนะ ดีเหมือนกันนะคะ ผักเขาเรียกผักเป็ดใช่ไหม แต่ว่าในนั้นอาจจะเป็น watercress watercress อะไรสักอย่าง เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูก่อนนะคะ สาวๆที่น่ารักนะคะ ช่วงนี้ไข่ให้กันเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็เกือบทุกตัวด้วย เมื่อวานได้7ฟองนะคะ จากไก่9ตัวนะคะ ได้ไข่7ฟอง บางวันก็6นะคะ เพราะว่าพี่มีตัวฟักไข่2ตัวนะคะ ก็พี่ก็จะเหลือ7ตัวพี่เหลือ7ตัวนะคะ เพราะช่วงนี้มาตากับฮอลลี่ฟักไข่อีกแล้วค่ะ พอเว้นมาได้สัก2เดือนเขาฟักไข่อีกแล้วค่ะ รู้เลยว่าเว้น2เดือน เพราะว่าเจ้าลูกเป็ดที่มาตาฟักให้พี่อายุได้2เดือนพอดีนะคะ ก็แสดงว่าไก่ที่เขาฟักเนี่ยเขาทิ้งระยะเวลา2เดือนนะ พอ2เดือน พอหลังจากเลิกฟักก็มาไข่ให้เราตามปกตินะคะ แล้วพอได้เวลาของเขาค่ะ ผ่านไปสักเดือน2เดือนเขากลับไปฟักอีกนะคะ แต่งวดนี้คือเขาไม่มีนี่เลยอ้าวเสียงอะไรนะ ในบ้านเป็ดนะคะ ใครอยู่ในนั้นล่ะ หรือมีไก่อยู่หลงอยู่ไหมคะ มันเหมือนมัน ดังปึ้งอยู่นะคะ ไม่มีใครอยู่นี่นะ นี่นะคะ บ้านเป็ดพี่นะคะ มาเช้าได้ตากแดดไปแล้วนะคะ แดดส่อง อันนี้แล้วมั้ง นี่นะคะ เยี่ยมบ้านภายใน เยี่ยมภายในบ้านเป็ดนะคะ มีมุ้งด้วยนะเป็ดพี่อะ พี่ทำความสูงประมาณ เกือบเมตรเลยค่ะ แล้วก็เอามุ้งขึงอย่างนี้มันจะได้ ยุงไม่ค่อยกัดหน้าหน่อยนะคะ นอนหลับสบายดีหน่อย เอาโชว์โชว์โชว์ จากเรามีไก่ป่วยนะคะ เราก็เอาน้ำไวโคเต็ปนะคะ มาใส่ไว้ด้วย ไก่ดีๆก็ต้องกินไปด้วยนะคะ <laughs> เจ้าเหลืองมันป่วยไงคะ พี่ก็เลยเอาใส่ไว้ เจ้าเหลืองก็เดินมากินอยู่นะคะ เก็บนะคะ เดี๋ยว บางที <laughs> ถังเนี่ยครอบไก่อยู่นะคะ ต้องคอยดูนะคะ ของพี่ เพราะพี่ก็จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้ฝังสักทีนะ ไม่มีอะไรไว้ล็อกไอ้จานไก่สักทีนะคะ บางทีมันแบบ <laughs> เหยียบเองแล้วก็ปุ๊บฝังตัวเองไว้อย่างนี้นะคะ <laughs> ก็อยู่กันในเนี้ย เราต้องคว่ำไว้อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใช้เสร็จแล้ว ในขณะที่แดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะ พวกเป็ดไปตากแดดอยู่นะคะ แล้วก็ลอยน้ำอยู่นะคะ หลับด้วย เห็นไหม จะป่วยกันไหมคะเนี่ย แต่ตรงนี้เย็นนะคะ ตรงนี้มีร่ม ร่มของใบฝรั่งนิดหน่อยนะคะ สองตัวนี้ก็เล่นตรงนี้ โคเอก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้เก่งแล้วค่ะ บินออกเลยค่ะ ถ้ากระโดดเกาะขอบไม่ได้ โคเอบินออกมาเลยค่ะ <laughs> ต้อง ปรับตัวนะคะ เพราะว่าน้องออกเองไม่ได้นะคะ ออกจากอ่างเองไม่ได้ก็เมื่อก่อนนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้รู้ละบินเลยค่ะ <laughs> เอียงคอดูด้วยนะคะ หลับนะคะ สาวๆ 3คนนั้นสาวๆนะคะ ผู้หญิง ทั้งหมดในฟาร์มของเรา <laughs> ก็คือ ผู้หญิงที่เป็นเป็ดนะ มี3ตัวเนี้ยค่ะ นอน พักผ่อนนะคะ ก็มีคนมาเอาไข่เชื้อไป5ฟองนะคะ เมื่อเช้านี้ ก็ตอนนี้พี่วันนี้ก็สาวๆก็ยังไม่ได้ทับเลยนะคะ ปล่อยนะคะ ให้เขาไม่ต้องทับบ้างนะคะ ก็สงสารหนุ่มๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องแล้วแต่ เพราะเรามีลูกเป็ดผู้หญิงน้อยนะคะ เราทับบ่อยก็ไม่ดีนะคะ สงสาร มีวิธีปล่อยพลัง <laughs> ปล่อยพลังลงน้ำ <laughs> ใช่ไหมครับลูกอ้วน ดูพุงดิ ว่าพ่อพี่บอกแล้ววันเนี้ย ลูกเป็ดพี่อะพุงใหญ่ทุกคน ทุกตัวนะคะ เพราะเมื่อเช้าพี่มีปลาสับ คั่วด้วยนะคะ คั่วไฟ คั่วในกระทะ ใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ ลูกอ้วน อร่อยไหมเมื่อเช้าเนี้ย อร่อยสิ ดูพุงหนูสิ ลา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  เนี่ยค่ะ ดูไม่เบื่อเลยพี่อะ แล้วก็เดินมาหาด้วยนะคะ บางทีอะ ถ้าพี่เข้าไปจะไปหยิบไข่ในบ้านเป็ดเขานี่เขาเดินตามไปเลยนะคะ แต่เราอย่าเผลอนะ เอาปากเจาะไข่เป็ดเลยนะคะเนี่ย จิกปั๊บ
ค่ะ แล้วสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอ จบคลิปด้วยภาพดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นภาพของ ดอกบัวสวรรค์จิ๋วนะคะ เหมือน ต้นบัวสวรรค์ก็คือเหมือนคุณนายตื่นสายอะไรหรือเปล่า แล้วขึ้นเองนะคะ ดอกไม้อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ พี่ก็เลยปล่อยเขาออกดอกก่อนนะคะ ยังไม่ ถอนทิ้งค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ